Yakyaika 90สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ ซอยค่ะซอย อันนี้น่าจะเข้าช่วงหน้าฝนแล้วไหมคะ เมื่อคืนฝนตก เยอะอยู่ตกแต่ช่วงเย็นช่วงหัวค่ำแล้วก็ไอ้นี้ แมงเม่าเริ่มมีละเริ่มออกแล้วนะคะ ซอยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราเก็บช่วงสั้นๆนี้ก่อน เราก็วิ่งยาวๆ ไม่มีอะไรมากค่ะ ซอยก็วิ่งเที่ยวเดียว ใบมีดก็ดันนำหน้าไป คือดันปลวกออกไป อันนี้ก็ดันเพราะว่าปลวกนี้อุ๊ย จริงๆใหญ่ น่าจะเข้าหน้าฝนแล้วนะคะ แมงเม่าเนี่ย แมงเม่าเต็มเลย อันนี้ก็เหลือล็อกสั้นๆ มันดีอย่างมันกว้างค่ะเนื่องจากแกก็สลับ ไม่ต้องหมุนเยอะพวงมาลัย แล้วก็นี่เหลือไม่เยอะแล้วค่ะพวกสั้นๆนี้ ไอ้ที่เยอะวันนี้คือยุงค่ะยุง แต่ว่า อย่างที่บอกค่ะ เราไม่มั่นใจนะว่าวันนี้มันจะเสร็จไหม กับการซอย เพราะว่าเยอะ แต่อย่างที่บอกไม่เสร็จไม่เป็นไรค่ะ พรุ่งนี้พี่ขับปกติวันอาทิตย์เขาหยุดใช่ไหมคะ ขอแก ควรทำให้เสร็จ แต่ถ้าแกไม่ไหวก็พักไปไม่เป็นไร ต่อได้งาน อันนี้เราก็ต้องเซฟคนขับด้วยนิดนึง คนขับรถไถหายากค่ะแถวนี้ หายากจริง ขับได้ขับเป็นนี่มันแตกต่างกันนะคะ ขับอะขับได้ แต่ถ้าทำงานเป็นมันก็หายากจริงๆค่ะตอนนี้ แล้วนี่เดี๋ยวเราจริงๆก็รีบนะ ถ้าว่ารีบไหม เรารีบค่ะรีบงานเหมือนกัน แต่ว่ามันก็ได้เท่าที่ ทำได้นะ เพราะวันวันหนึ่งมันก็วิ่งอะ ไม่มากไม่มายมากหรือไม่เล็กไม่น้อยมันก็ปกติสำหรับอาการรถไถนะ อย่างเราทำ7 ชั่วโมง 20 กว่าไร่ วันหนึ่งอะนะคะ อันนี้ถ้าตัดหญ้าอย่างเดียวนะ พื้นที่ราบอะ ไม่รุน ไม่ต้องรุนไม่ต้องอะไร แต่พอมันมาติดรุนติดอะไรด้วยมันก็ใช้เวลาเพิ่มขึ้นไป งานคิวยังเรายังเหลืออีกหลายคิวมากเลยค่ะ ยังค้างอยู่มัน คือ จ้างประจำของเราเขาเข้าใจ เขารอเขาก็รอได้เพราะเหมือนคิวรอต่อจากเนี้ย เราไม่กะเกณฑ์นะคะบอกว่าเราจะเข้าวันไหน เราบอกเดี๋ยวเสร็จแปลงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะเข้าเพราะว่า ส่วนหนึ่งคือเราไม่รู้ว่าเจ้ายักษ์ของเราเนี่ยเขาจะอุบิเหตุวันไหนเขาจะมีปัญหาวันไหน บอกไม่ได้ เหมือนกับแปลงเนี้ยเราเข้ามา ให้กะเกณฑ์ว่าเฮ้ย สักอาทิตย์ ไม่ได้เลยเจ้ายักษ์เรา บอบแบบ3 วัน <chuckles> 2 วัน 3 วัน ทั้งติดช่วงวันอาทิตย์ติดช่วง วันแรงงานของไม่ส่ง คือเขาส่งมันติดลูกน้องเขาหยุดเลยประมาณเนี้ยช่างก็มาทำงานไม่ได้ทำให้เราไม่ได้แล้วเพราะช่างเขาก็ไม่ใช่รองานเราอย่างเดียวเขาก็ติดคิวของเขาอีกเหมือนกันโอ้ก็ต้องรอมันก็หลายเรื่องค่ะ อย่างที่บอกว่าเราทำงานเรากะเกณฑ์ไม่ได้จะเอาวันไหนเสร็จวันไหนกี่วันอะไรเงี้ย เจ้าประจำของเราทั้งหมด เข้าใจค่ะทั้งหมดเลยบอกว่าทั้งหมดไม่ได้บอกว่าส่วนมากนะทั้งหมดเลยที่เป็นเจ้าประจำของเรานะคะ ส่งไลน์บอกว่าพี่เนี่ยรถมีปัญหานะคะ รออะไรนิดนึงเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปให้เดี๋ยวเข้าวันไหนก็จะโทรบอกอะไรประมาณนี้เขาเข้าใจเขาก็โอเค ไม่งอแงค่ะ แล้วเรา จะพูดประจำเหมือนกันกับเจ้าประจำเราว่าถ้าเกิดเขารีบไหมถ้าเขารีบมากเขามีรถอื่นเขาหารถอื่นมาก่อนก็ได้เราไม่เป็นไร ไม่ต้องรอเราก็ได้อะไรเงี้ยเพราะเผื่อเขารีบอะไรเงี้ยแต่เขาก็บอกไม่เป็นไรเขารอ เราไม่ใช่น้อยๆนะคะหลายไร่มาก เหมือนเจ้าประจำเนี่ยที่เราจะไปต่อเนี่ย จะยังจะมีคิวต่อไปเนี่ย คือ เขา มีที่แปลงหนึ่งไม่เยอะค่ะไม่เยอะสัก5 ไร่ได้แต่ที่ตรงนี้นะแถวบ้านเนี่ย5 ไร่ก็มาซื้อไว้ แต่ที่เราไปทำประจำเนี่ยคือ200 กว่าไร่ แต่เขามาซื้อตรงเนี้ย5 ไร่แล้วทีนี้ คือเขา ให้คนดูแลเก่าอะไรประมาณนั้นนะ ให้รถตัดหญ้าไปตัดสวนเขา แล้วก็ลงจาน อ๋อลงจานลงจาน 3 จาน 7เพื่อเขาจะปลูกสับปะรดไว้เพราะที่ว่างเปล่าที่มันเฉยๆอย่างเงี้ยซื้อทิ้งไว้ แล้วคนดูแลสวนติดกันเลยเขาเห็นเขาจ้างรถไถอีกคันหนึ่งไป ไม่ใช่เจ้ายักษ์นะเขาผู้จัดการอะเจ้าของสวนด้วยบอกว่าให้เอาเจ้ายักษ์นะ เพราะว่าของประจำเราไปทำให้เขาประจำอีกสวนหนึ่ง ที่200 กว่าไร่เนี่ยประจำ แต่เราก็ไม่รู้เรื่องไอ้คนที่ดูแลตรงนี้ น่าจะเจ้าของเก่าเลยไม่รู้อะ เขาจ้างอีกคันหนึ่งมาไม่รู้จ้างมาจากไหนผู้จัดการรู้ ไถลงจานเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงเรียบร้อยแล้วเลย อะไรเรียบร้อยเสร็จ แกถามว่าแล้วรถเราหรือเปล่าบอกไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เจ้ายักษ์ เราก็ไม่ได้รู้ด้วยว่ารถของไอ้ที่ของพี่เขา แกบอกเอ้าบอกให้จ้างคันนี้บอกให้จ้างเจ้ายักษ์เจ้ายักษ์ ถามว่าบอกไม่ใช่เขาบอกถ้างั้นมาลงใหม่เลย เขายอมเสียตังค์ สองรอบ เพื่อจะให้เจ้ายักษ์ทำ ดูความพี่เขา เพราะตอนแรกพี่เขาบอกว่าโทรมาถามเอ้าพี่ก็นึกว่า พวกเราไปลงเอาเจ้ายักษ์ เอารถไถ นี่ไปลงให้พี่ก็สั่งเขาแล้วว่ารถเรานี่นะ ยอมใจพี่เขาเลยอะ อันนี้เหมือนกันไลน์บอกแกแกบอกว่าไม่เป็นไรรอได้ ทั้งที่แบบพี่แกไป รถเอารถแมคโครรถ บรรทุกไปไอ้นี่ลงทำหลุมถมหลุมแล้วนะคะ เสียดายมากไม่ได้ไปช่วงพร้อมกันเพราะว่า พี่เขาไลน์ส่งรูปมาให้ดูว่า เนี่ยพี่เขาเอาแมคโครเข้า แล้วก็เอาดินมาถมหน้าถมหลุมถมบ่ออะไรประมาณเนี้ยก็เห็นไม่ชัดแต่ก็ส่งมาให้ดูทุกวัน ถ้าเราเข้าไปช่วงนั้นก็จะพอดีอะไรประมาณนี้ ไม่ทัน ติดคิวด้วยแล้วจะยังมีปัญหาด้วย แกบอกเสียดายไม่ทันไม่งั้น เราก็เสียดายได้ไปดูเจ้าแขนยาว ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเสร็จจากแปลงนี้ ให้เพื่อนขับพักสักวันเช็ครถด้วยอะไรด้วยก็ไปแปลง คิวของเราต่อ โอเคค่ะนี่ก็เพื่อนขับก็ ไล่ไปเรื่อยๆเลย เหนื่อย โอเคค่ะพูดมากอีกแล้วตากล้อง ตากล้องนี่บ้าน้ำลายอะเนี่ย โอเคค่ะแล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะอยากจะเชียร์90ขอบคุณที่เพื่อนที่กดติดตามนะคะสวัสดีค่ะ